ตาสุดพลัง คิมเบอร์ลี่ อวดลุคสวยหรูดูแพงดุจราชนิกูล เริ่มต้นเข้าสู่เลข 3 ไปหมาดๆสำหรับนางเอกซุปตาวิก3พระราม 4 คิมเบอร์ลี่แอนเทียมซิริ ที่ปีนี้จะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่อีกหนึ่งสเต็ป บอกเลยว่าตลอดชีวิตก่อนเข้าวัย 30 ปี สาวคิมก็ผ่านเรื่องราวมากมาย มีทั้งสุขมีทั้งเศร้า แต่ก็ยังมีแฟนๆ คอยให้ความรัก และให้การสนับสนุนเธอเป็นอย่างดี ล่าสุดสาวคิมก็ได้อวดลุคใหม่เซอร์ไพรส์แฟนๆ ผ่านอินสตาแกรมมาในลุคเรียบง่าย เดรสรัดรูปอวดสัดส่วนสุดเป๊ะปัง พร้อมเฉิดฉายสะพรั่งด้วยเครื่องเพชรแบรนด์ดัง ยิ่งทำให้สาวคิมดูสวยแพงออร่าจับดุจเจ้าหญิงราชนิกูลชั้นสูงจริงๆ งานนี้แฟนๆ ต่างตื่นตาตื่นใจทั้งกดไลค์คอมเมนต์กันสนั่นอาทิเช่น คุณค่าที่คิมคู่ควร สวยเหมือนเจ้าหญิงเลย เจ้างามจริงพริ้งพร้อมทั้งสันพาง สวยหรูดูแพงสวยมากค่ะ เหลือค่ามาก ราชินีมากหรูหราหมาเห่าแพงในแพง